สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ lsuzu D-Max Cab Hi-Lander สองจุดห้า รถบ้านเจ้าของเดียวค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ค่ะ จัดได้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ตอนนี้ไมล์อยู่ที่แสนสี่นิดๆค่ะ เดี๋ยวดูแคปข้างหลังนะคะ นี่ถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบ แต่ก็เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะคะ ช่วงนั้นใครๆก็ชอบค่ะ ไฟข้าวหลามตัดยกสูง มาพร้อมกับคอกค่ะ เหมาะสำหรับอาชีพส่วนตัวไว้สร้างตัวได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากได้รถเอาไว้ใช้งาน ทักมาสอบถามหรือโทรมาปรึกษาเราได้นะคะ ร้านเรามีบริการหลังการขายค่ะ มีศูนย์บริการซ่อมเป็นของตัวเองค่ะ รถสวยคุณภาพดีต้องเชยูสคาร์ค่ะ